สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรถบัส Channel ค่ะ วันนี้รถบัสจะพาเพื่อนๆมาตัดไหลนะคะ ก่อนจะไปชมอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยค่ะ ขออนุญาตตั้งกล้องแป๊บหนึ่งนะคะ ค่ะวันนี้รถบัสจะมาตัดไหลนะคะ เป็นไหลที่ซื้อจากเพื่อนบ้านไว้นะคะ วันนี้เพิ่งว่างมาตัดนะคะ เราจะใช้เคียวเกี่ยวข้าวนะคะ มาเกี่ยวเอาไหลนะคะ ต้นไหลต้นกกที่เรามาทอเสื่อกันนะคะ เราเกี่ยวได้แล้วเราจะกองกองรวมกันไว้นะคะ เราซื้อจากคุณยายข้างบ้านไว้เป็นเดือนแล้วนะคะ เพิ่งมีเวลามาตัดค่ะ เราค่อยๆตัดนะคะ เพราะมันจะมีต้นอ่อนที่งอกขึ้นมาใหม่นะคะ เราก็จะปล่อยให้มันยาวนะคะ เราจะตัดเอาเฉพาะต้นที่มันแก่ๆและมันยาวแล้วนะคะ ส่วนต้นที่อ่อนเราก็เก็บไว้ให้มันโตอีกนะคะ ค่ะรถบัสขอตัวไปตัดไหลแป๊บนึงนะคะโอ้ยอากาศร้อนมากเลยค่ะเพื่อนๆ ตัดไปร้อนไปค่ะเสื้อแขนยาวก็ไม่ได้ใส่นะคะเพื่อนๆ มันร้อนค่ะ เราก็จะค่อยๆตัดไปกันนะคะ ต้นไหลนะคะ ส่วนลำต้นเราจะเอาไปทอเสื่อกันนะคะ เสื่อภาษาไทยหรือภาษาอีสานเขาเรียกสาดนะคะ ที่เอามาไว้ปูรองนั่งกันนะคะ ส่วนใบนั้นเราตัดออกแล้วเราสามารถนำไปแช่น้ำให้เกิดเป็นต้นอ่อนอีกได้ค่ะ ส่วนต้นอ่อนที่เกิดมาแล้วนั้นเราก็สามารถนำไปปลูกไว้ได้เลยนะคะ ไว้เดี๋ยวว่างๆจะถ่ายคลิปการทอเสื่อให้เพื่อนๆดูนะคะ ซึ่งเราสามารถทำเป็นสินค้าโอท็อปประจำหมู่บ้านของเราได้เลยนะคะ ถ้าทำสวยๆค่ะ บ้านของแม่ย่าก็ทอเรื่อยๆนะคะ แต่ก็ขายออกไปหมดแล้วนะคะ ก็จะทำเรื่อยๆค่ะ เพิ่งตัดได้นิดเดียวเองค่ะเพื่อนๆเหนื่อยแล้วค่ะ เหงื่อแตกออกแล้วค่ะ วันนี้อากาศร้อนมากเลยค่ะ เราก็จะตัดไหลไปเรื่อยๆนะคะเพื่อนๆ ส่วนที่มันเกิดยอดใหม่เราก็จะเก็บไว้นะคะ เราจะตัดเอายอดที่มันแก่ๆแล้วนะคะ ขออนุญาตไปตัดไหลแป๊บนะคะเพื่อนๆ เราตัดแล้วเราก็จะตัดกองกองรวมกันไว้เลยนะคะ เดี๋ยวจะถ่ายให้เพื่อนๆดูชัดๆเลยนะคะ เห็นยอดที่มันเกิดใหม่ไหมคะเพื่อนๆ เราก็จะค่อยๆแยกตัดกันนะคะ เดี๋ยวจะโดนยอดที่มันเกิดใหม่นะคะ ต้นไหลเขาจะชอบน้ำนะคะ ยิ่งถ้าน้ำมากๆจะแตกกอสวยเลยนะคะ แล้วถ้าแช่อยู่ในน้ำลำต้นจะอวบใหญ่เลยนะคะ ยิ่งจะแตกกอสวยมากเลยนะคะ ช่วงนี้ก็หน้าฝนนะคะ ต้นไหลได้น้ำแล้วก็จะแตกกอสวยเลยนะคะ แต่จะเสียอย่างเดียวนะคะ หญ้าขึ้นรกมากเลยค่ะ มีแต่กอหนาๆเลยค่ะเพื่อนๆ เราจะตัดเป็นชั่วโมงก็ไม่รู้จะตัดเสร็จไหมคะ เยอะมากเลยค่ะ คุณยายเขาปลูกแค่ในพื้นที่นิดเดียวนะคะ แต่ได้ผลผลิตเยอะมากเลยค่ะ เราก็จะตัดไปเรื่อยๆนะคะ ตัดไปคุยไปนะคะ เราต้องระวังนะคะ เพราะมีทั้งต้นมะละกอ ต้นหวายเลยนะคะ เดี๋ยวหนามทิ่มเอาได้ค่ะ เราก็ระวังด้วยนะคะ เดี๋ยวเกี่ยวมันโดนมือเราค่ะ ตรงไหนที่ยอดมันขึ้นใหม่เยอะก็จะตัดยากนิดนึงนะคะ เดี๋ยวย้ายมุมกล้องแป๊บหนึ่งนะคะ มองไปทางไหนก็มีแต่กอหนาๆเลยค่ะ กอไหนไม่มียอดขึ้นใหม่ก็จะตัดง่ายนิดหน่อยนะคะ ถ้าไม่ตัดวันนี้ก็จะไม่มีเวลามาตัดง่ายเลยค่ะ เราก็เลยเลือกตัดวันนี้นะคะ ช่วงนี้ฝนตกค่ะ ไม่มีเวลาออกจากบ้านเลย วันนี้เราแดดออกเราเลยได้โอกาสมาตัดไหลนะคะ ตัดไปแล้วเราก็จะไปทำให้มันเป็นเส้นๆนะคะ เราจะเอาไปทอค่ะ ช่วงหน้าฝนเราไม่ได้ออกจากบ้านนะคะ เราก็จะเอามาทอเป็นสาดหรือเสื่อบ้านเรานี่แหละค่ะ หาอะไรทำก็ดีกว่าอยู่เฉยๆนะคะเพื่อนๆ เรามีเวลาว่างจริงๆ เราก็เจียดเวลาไปทำได้นะคะ ถ้าเราเบื่อแล้วเราก็ไปทำอย่างอื่นก่อนนะคะ พอหายเบื่อแล้วเราค่อยกลับมาทอเสื่อกันค่ะ เราตัดไหลเราต้องใช้แรงดึงนะคะ เหงื่อตกแล้วค่ะ สู้ๆค่ะ บอกตัวเอง เพิ่งตัดได้แถวเดียวเองค่ะเพื่อนๆยังไม่เสร็จเลยค่ะ ขนาดอยู่ในร่มยังร้อนเลยค่ะ เราก็จะตัดไปเรื่อยๆเลยนะคะ ไม่เสร็จไม่พักค่ะ เพื่อนๆบางคนอาจจะอยู่ในเมืองนะคะ อาจจะไม่เคยเห็นต้นไหลนะคะ ต้นไหลมันก็จะเป็นแบบนี้แหละค่ะ แถวเดียวยังไม่เสร็จเลยค่ะ นี่เราก็ตัดได้กองหนึ่งแล้วนะคะ กองใหญ่ๆเลยค่ะ ที่เห็นข้างๆนี่คือต้นข่านะคะ คุณยายปลูกไว้กอสวยๆเลยค่ะ มีทั้งข่ามะนาวมะละกอนะคะ มีต้นหวายต้นมันแก้วด้วยค่ะ มีมะเขือด้วยค่ะ บางอย่างคุณยายก็ปลูกเองนะคะ บางอย่างมันก็เกิดเองนะคะ เราก็จะระวังไม่ไปตัดต้นผักของคุณยายเขานะคะ ขนาดเราระวังแล้วยังไปโดนยอดที่มันเกิดใหม่เลยค่ะ เราตัดเสร็จแล้วคุณยายก็จะใส่ปุ๋ยนะคะ มันก็จะขึ้นแต่กอสวยๆเหมือนที่เราตัดออกไปเนี่ยแหละค่ะ คุณยายก็จะดายหญ้าออกให้มันสะอาดตากว่านี้นะคะ แต่ช่วงนี้หน้าฝนไม่ได้มาทำก็จะรกๆแบบนี้แหละค่ะ ขออนุญาตไปนั่งตัดไหลแป๊บนึงนะคะ เสื้อแขนยาวกับกางเกงขายาวก็ไม่ได้ใส่มานะคะเพื่อนๆ โอ้ยยุงก็กัดนะคะ แต่ถ้าเราใส่มาก็ร้อนนะคะ หายใจไม่ออกค่ะ เราก็จะตัดกันไปเรื่อยๆเลยนะคะ ทั้งยืนทั้งนั่งเลยล่ะค่ะงานนี้ ตัดไปจะเกือบชั่วโมงแล้วนะคะ ต้นไหลยังเหลือเยอะอยู่เลยค่ะ เดี๋ยวจะแพนกล้องให้เพื่อนๆดูนะคะ
นี่แค่แถวเดียวเองนะคะเพื่อนๆ ก็ได้ไปกองใหญ่แล้วค่ะ
ยังเหลือเยอะอยู่เลยค่ะเพื่อนๆ อีกหนึ่งชั่วโมงเรามาเจอกันใหม่นะคะ
สวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ
ครบหนึ่งชั่วโมงแล้วค่ะเพื่อนๆ แล้วก็ตัดได้เยอะเลยนะคะเพื่อนๆ แต่ยังไม่เสร็จเลยค่ะ มันช้าตรงมีเครือมันแก้วด้วยนะคะ เราต้องระวังนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเกี่ยวเอาเครือมันแก้วของคุณยายขาดนะคะ เราต้องระวังค่ะ ยังไม่เสร็จเลยค่ะ แถมมือแตกอีกด้วยนะคะ เป็นแผลแล้วค่ะ ยังเหลืออีกเยอะเลยนะคะเพื่อนๆ แต่รถบัสก็สู้ๆค่ะ ไปตัดไหลกันต่อเลยค่ะ ถ้าไม่ตัดวันนี้รถบัสก็ไม่รู้ว่าจะมีเวลาว่างอีกเมื่อไหร่นะคะ เพราะไม่มีคนเอาตัวเล็กให้นะคะ ทุกคนติดงานกันหมดเลยค่ะ พอดีวันนี้แม่ย่าเราว่างนะคะ เลยมีคนเอาตัวเล็กให้ค่ะ เราก็เลยมีเวลามาตัดไหล และก็มาถ่ายวิดีโอให้เพื่อนๆชมด้วยนะคะ รถบัสก็ขอบคุณเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ที่เข้ามากดคอมเมนต์มาชมมาให้กำลังใจเรื่อยมาเลยนะคะ ก็ขอให้เป็นเพื่อนกันยาวๆเลยนะคะ ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามาคอมเมนต์นะคะ รถบัสอ่านทุกคอมเมนต์เลยนะคะ แต่ช่วงนี้รถบัสยุ่งๆนะคะ เลยไม่มีเวลาตอบคอมเมนต์นะคะ ก็ต้องขออภัยเพื่อนๆด้วยนะคะ รถบัสก็เห็นทุกคอมเมนต์เลยนะคะ แต่อาจจะตอบช้าบ้างนะคะ สำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่ถึง หนึ่งพัน ซับก็สู้ๆนะคะ รถบัสเป็นกำลังใจให้นะคะ เราจะผ่านมันไปด้วยกันค่ะ ก็สู้ๆค่ะ ท้อได้แต่อย่าถอยนะคะ บางทีรถบัสก็ท้อบ้างนะคะ แต่รถบัสไม่ถอยนะคะ รถบัสสู้อย่างเดียวเลยค่ะ สักวันมันอาจจะเป็นวันของเรานะคะ ต้องมีสักวัน ต้องมีสักวัน ขำตัวเองค่ะ นานๆร้องเพลงที ขนาดคุยไปคุยมาฆ่าเวลาแล้วนะคะ ยังไม่เสร็จเลยค่ะ ยังเหลือเยอะอยู่เลยค่ะ ขอยืนพักแป๊บหนึ่งนะคะ พักเสร็จแล้วเรามาตัดกอนี้ต่อเลยนะคะ จะได้เสร็จไวๆค่ะ มีแต่กอหนาๆเลยนะคะ อีกนิดเดียวรถบัสก็จะตัดไหลเสร็จแล้วค่ะ รถบัสรีบตัดให้เสร็จก่อนนะคะ ตรงนี้มีแต่ยอดเกิดใหม่นะคะ อาจจะตัดช้าสักนิดนึง เราก็ค่อยๆตัดค่ะ เพื่อที่จะไม่ให้เกี่ยวโดนยอดนะคะ เสียดายค่ะ ขนาดว่าเหลือนิดเดียวนะคะ ใกล้จะสองชั่วโมงแล้วรถบัสยังตัดไม่เสร็จเลยค่ะ เราก็จะตัดคลิปออกนะคะ เราจะไม่เอาลงหมดนะคะ ถ้าเอาลงหมดคลิปก็อาจจะยาวไปนะคะ เราก็เลยตัดแค่บางส่วนมาให้เพื่อนๆดูนะกันนะคะ เหลืออีกนิดเดียวค่ะเพื่อนๆ ใกล้จะเสร็จแล้วค่ะ เราก็ตัดกองกองไว้ได้หลายกองเลยนะคะ รถบัสก็ขออนุญาตเพื่อนๆตั้งกล้องไว้แล้วไปตัดให้เสร็จก่อนนะคะ เหลือนิดเดียวเหลืออีกนิดเดียวท่องไว้ค่ะ รถบัสบอกตัวเองนะคะ รถบัสก็จะตัดให้เสร็จนะคะ รอไปพักทีเดียวเลยค่ะ เราต้องตัดระวังนะคะ เพราะตรงนี้มีต้นมะละกอของคุณยายด้วยค่ะ โห มีต้นมะละกอหลายต้นเลยค่ะ ตรงนี้ก็มีต้นมะละกออีกแล้วค่ะ ซึ่งเราต้องระวังอีกเช่นเคยนะคะ เดี๋ยวเราอาจจะไปเกี่ยวโดนโคนต้นมันนะคะ
เอ้ยแบบเกี่ยวสางเอาข้าวเดียว เกี่ยวสางเอาข้าวเดียวนึงเหรอ
ภาพอาจจะมืดไปบ้างก็ขออภัยนะคะ พอดีมันย้อนแสงค่ะ รถบัสขอต้นไหลออกจากโคนต้นมะละกอก่อนนะคะ บางทีการทำคลิปยาวๆก็ไม่รู้จะคุยอะไรนะคะ เพราะเราคุยอยู่คนเดียวค่ะ รถบัสก็จะจินตนาการว่าคุยกับเพื่อนๆเอานะคะ แล้วตัดเสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆ คุณยายเจ้าของสวนก็เดินมาพอดีเลยนะคะ เราตัดเสร็จแล้วเราก็จะแบกไหลกลับไปไว้ที่บ้านกันนะคะ บ้านเราก็อยู่ใกล้นิดเดียวเองค่ะ เดี๋ยวจะแพนกล้องให้เพื่อนๆดูนะคะ ค่ะเพื่อนๆเรามาแบกไหลกลับบ้านกันเลยค่ะ เราเอาไปไว้ก่อนหน้านี้เยอะแล้วนะคะ เราก็เดินไปอีกนิดเดียวก็จะถึงบ้านเราแล้วนะคะ ถึงบ้านแล้วค่ะทุกคน ขออนุญาตวางไหลแป๊บนึงนะคะ ไหลที่เราซื้อมาก็ได้เยอะอยู่นะคะ เราก็จะมาแยกต้นสั้นต้นยาวออกจากกันนะคะ ทำเป็นรุ่นๆไปนะคะ ไหลสั้นเราก็จะทำเป็นสาดพับเสื่อพับนะคะ ส่วนไหลยาวเราก็จะทอแบบธรรมดานะคะ แบบผืนใหญ่ๆยาวๆนั่นนะคะ แยกเสร็จแล้วเราก็จะได้แบบนี้นะคะ แบบที่แม่ย่าทำอยู่นี่นะคะ เราก็จะแยกทำไปเรื่อยๆจนเสร็จเลยนะคะ ซึ่งก็ยังเหลืออีกเป็นกองเลยนะคะ ตรงนี้รถบัสก็ปล่อยให้แม่ย่าทำนะคะ รถบัสก็ขอพักเหนื่อยแป๊บหนึ่งนะคะ ค่ะ สำหรับวันนี้รถบัสก็ต้องขอจบวิดีโอไว้เพียงเท่านี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ